เพื่อนๆเห็นกองปุ๋ยสองกองนี้ไหมคะ เราแค่อยากจะบอกว่าทำอะไรแล้วต้องใช้ใจล้วนๆเลย เนี่ยเห็นไหม เพื่อนเห็นเรากรอกน้ำไหม รู้ไหมกรอกน้ำนี่ทำยังไง ทุกๆสิบวันนะ เราจะมากรอกน้ำ แล้วที่เราจะต้องทำเป็นกิจวัตรประจำวันเลยก็คือ ต้องรดน้ำเขาทุกวัน วันละหนึ่งครั้ง เนี่ยค่ะ ใจล้วนๆ เห็นไหม ใจล้วนๆเลย กว่าจะสำเร็จ เหลือขี้งัวอีกกองหนึ่งนะ นู่น เห็นเปล่า แล้วนี่ ใบไม้ แล้วก็ขี้เลื่อย ยังไม่มีเวลา <laughs> ปุ๋ยหมักชีวภาพ สูตรบ้านวรันธร <laughs> สนใจสั่งซื้อได้เลยนะ